รถกอล์ฟไฟฟ้าขนาดใหญ่สี่ล้อนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองสีเลย คือสีขาวและสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่แห้ง ร้อย แอมป์นะคะ ความเร็วสูงสุดคันนี้ที่ทำได้คือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รัศมีการเลี้ยวแคบสุดที่ ห้าจุดหก มิลลิเมตรนะคะ ระยะห่างล้อหน้าล้อหลังประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน มิลลิเมตร ตัวนี้นะคะรับน้ำหนักได้เยอะมากๆค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นฟังก์ชันใช้งานแบบพวงมาลัยแบบนี้เลย หมุนพวงมาลัยได้โดยรอบนะคะ มีช่องวางแก้วเยอะมากๆถึงสี่แก้ว มีช่องเก็บของสองฝั่ง เวลาลูกค้าใช้งานต้องดึงสลักตรงนี้ทุกครั้ง และหลังใช้งานต้องกดปิดทุกครั้งป้องกันแบตหมดนะคะ เราจะมีกุญแจไปให้ กุญแจแบบนี้นะคะ พอบิดเสร็จแล้วนะคะ จะมีไฟแสดงสถานะขึ้นด้านซ้ายมือ มีไฟสัญญาณเป็นสีเขียวและสีแดงนะคะ คันนี้เวลาเดินหน้านะคะ ลูกค้ากดขึ้นถอยหลังกดถอยหลังนะ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินให้แบบนี้เลย มีไฟฉุกเฉินทางด้านหน้าและด้านหลังเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมได้ ใช้โรงแรมโรงเรียนได้นะคะ สนามกอล์ฟเหมาะมากๆเลยเนาะ แล้วก็ในหมู่บ้านก็สามารถซื้อคันนี้ไปใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ไฟเลี้ยวขวา
และมีเสียงแตร มีช่องเก็บของนะคะ
เราจะมีพรมปูให้ทุกที่นั่งเลยนะคะ ทุกตอนไม่ว่าจะเป็นตอนหนึ่งตอนสองและตอนด้านหลังนะคะ จะมีพรมปูให้สวยๆแบบนี้เลย
มีช่องเก็บของด้านหลังนะคะ นี่มีด้ามจับแข็งแรง ไม่ต้องกลัวหล่น
เราจะแถมที่ชาร์จแบตให้ทุกคันนะคะ เวลาในการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งใช้เวลาในการชาร์จ
ไปชาร์จแบบนี้นะคะ
แปดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ
ลูกค้ามาชาร์จตรงนี้ได้เลย จุดชาร์จแบต ฟึบ เรียบร้อยจ้า
รถไฟฟ้าคันนี้ขับง่ายมากนะคะ ผู้หญิงขับได้ ใครขับรถเป็นสามารถขับรถกอล์ฟคันนี้ได้เลยนะคะ วงเลี้ยวแคบค่ะ สามารถเลี้ยวได้ง่ายๆเลยนะคะ ขับสะดวกขับสบาย ขับสนุก แล้วก็ขับนิ่มมากๆนะคะ รถไฟฟ้ารถกอล์ฟที่ขับได้ง่ายมากนะคะ สามารถนั่งได้หลายท่านมากๆ ไม่รวมคนขับก็คือสามารถได้นั่งได้ถึง ห้า คนเลยนะคะ เหมาะมากๆกับใครที่จะซื้อไปไว้ใช้กับสนามกอล์ฟนะคะ ตามหมู่บ้านเนอะอุตสาหกรรมใหญ่ๆ โรงแรม โรงเรียนรับส่งได้เลยนะคะ ในราคาแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นถ้าสนใจ เดี๋ยวแนบลิงก์การสั่งซื้อให้ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะ